ฉันนั่งมองลูกชายคนเล็ก เพาะต้นอ่อนด้วยมือของเขาเอง ไม่ใช่แค่เมล็ดเล็กๆ ที่ถูกวางลงในถาดหลุม แต่ฉันเห็น หัวใจเล็กๆของเขา ที่เริ่มเรียนรู้จะดูแลสิ่งมีชีวิต ด้วยมือที่เคยจับของเล่น วันนี้เขาจับดิน ด้วยใจที่เคยซุกอยู่ในอกฉัน วันนี้เขาก้มหน้าอย่างตั้งใจ เขารินน้ำเบาๆ ใส่ต้นเล็กที่เพิ่งงอก เหมือนรู้ว่าโลกนี้ต้องการความอ่อนโยนแค่ไหน ฉันไม่ได้สอนอะไรเขามาก แต่ธรรมชาติกำลังสอนเขาแทน ฉันนั่งอยู่ข้างๆ ไม่พูดอะไร แค่เงียบๆ ดูเขาเติบโตไปพร้อมกับต้นกล้า และในความเงียบนั้น ฉันรู้สึกขอบคุณ ที่ได้เห็นแสงเล็กๆ ในหัวใจลูกชายฉัน